ข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านรายอยู่ณปัจจุบันนี้คุณจะเป็นกลุ่มแรกค่ะที่จะได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งทางรัฐบาลนะคะจะท็อปอัพเงินช่วยเหลือให้จากเดิมค่ะที่ได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน รัฐบาลจะเพิ่มให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมแล้วนะคะ คุณจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองพัน บาทค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ในเดือนตุลาคมนี้ และจะได้รับเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้รับสิทธิ์ทุกเดือนค่ะ อัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ หรือคนละครึ่งพลัสค่ะ ที่กำลังได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงผู้ประกอบการค่ะ ที่มองว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้อย่างดีค่ะ ล่าสุดค่ะ คุณภารดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักงบประมาณ ระบุว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสาม ล้านคนค่ะคุณผู้ชม จะได้รับวงเงินรวมนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท จากเดิมนะคะที่ได้รับสิทธิ์ทุกเดือนเดือนละ สามร้อย บาท จะมีการเพิ่มวงเงินนะคะ รูดซื้อสินค้าซื้อของอุปโภคบริโภค รวมแล้วนะคะจะได้รับเป็นจำนวน สองพัน บาท ส่วนกลุ่มบุคคลทั่วไปนะคะ จะมีการใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มเติมอีกนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยการเพิ่มวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
สิบสาม ล้านรายอยู่ณปัจจุบันนี้จะเพิ่มเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ในโครงการคนละครึ่งพลัสก็คือจะได้รับสิทธิ์ในเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นเป็นเดือนเดียวค่ะ ทางด้านนายรวดลแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการคนละครึ่งพลัส จะมีการลงทะเบียนนะคะ ทั้งในส่วนของผู้ซื้อและผู้ขายตามปกติทันทีค่ะ โดยคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เร็วที่สุดนะคะ คุณผู้ชมก็คือในช่วงเดือนตุลาคม หรือช้าสุดค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ สำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ คุณผู้ชมคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ หนึ่งก็คือจะต้องมีสัญชาติไทย ข้อที่สองคือจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ จากเดิมค่ะโครงการคนละครึ่งนะคะ จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รอบนี้ลดอายุลงมานะคะ คุณผู้ชม คืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็จะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ค่ะ เงื่อนไขที่สามค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ที่มีการเสียภาษีหรือยื่นภาษีก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์มากกว่าเพื่อนด้วยค่ะ และในส่วนของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม โดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ สำหรับเงื่อนไขการรับสิทธิ์นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มของผู้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จะได้รับสิทธิ์นะคะ จากทางรัฐบาลมีการช่วยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงื่อนไขนะคะ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ราว สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ มีแนวคิดนะคะ ที่จะมีการเพิ่มเงินให้สูงกว่าเดิมค่ะ เช่นได้รับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับกลุ่มที่สองค่ะ คุณผู้ชมก็คือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ไม่ได้มีการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะมีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่ง และท่านจะได้รับสิทธิ์ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือคนละครึ่งนั่นเองค่ะ รัฐบาลช่วยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนจ่ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนกลุ่มที่สามค่ะ คุณผู้ชมเป็นกลุ่มของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์แบบ top up เลยนะคะ จากเดิมที่ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สามร้อย บาท จะมีการเพิ่มวงเงินนะคะเป็น สองพัน บาท ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ใช้จ่ายในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค โดยกลุ่มนี้ค่ะไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ท่านจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติต่อเนื่องจากการรูดซื้อสินค้าของท่านนะคะ ในทุกเดือนในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ในส่วนของช่องทางการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสใหม่คนละครึ่งพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการลงทะเบียนผ่าน สอง ช่องทางค่ะคุณผู้ชม ช่องทางที่หนึ่งก็คือเว็บไซต์คนละครึ่งค่ะ ช่องทางที่สองก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะต้องมีการผูกบัญชีกับ G Wallet และเติมเงินก่อนใช้งานค่ะ สำหรับเว็บไซต์ในการลงทะเบียนขณะนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะรอสรุปความชัดเจนนะคะ จากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีโอกาสได้รับสิทธิ์มากกว่าเพื่อนนะคะ และอาจจะได้รับสิทธิ์ก่อนเพื่อนด้วยค่ะ สำหรับกำหนดการลงทะเบียนนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านค้าหรือประชาชนค่ะ คาดว่าจะสามารถเริ่มลงทะเบียนได้ก็คือในช่วงกลางเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด การลงทะเบียนก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้เร็วที่สุดก็คือช่วงประมาณปลายเดือนตุลาหรือว่าช้าสุดนะคะ ก็อาจจะไม่เกินเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอสรุปความชัดเจนจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการอัปเดตข้อมูลนะคะ คุณผู้ชมประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะคะ